วัด ท่าค้อใต้ ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี นายโดรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดณสถาน เนื่องในวัน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในวันที่รำลึกถึง มหาจักรีบรมราชวงศ์จักรี จังหวัดสระบุรีจัดจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติในวันจักรี หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมโดยรวม กันทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ศาสนสถานทำความสะอาดห้องน้ำและพื้นที่บริเวณวัดสำหรับการจัดกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดที่วัดท่าค้อ ตำบลท่าค้อ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ในครั้งนี้ถือว่า เป็นวันสำคัญของชาติ เนื่องในวันจักรี ในครั้งนี้เป็นการประสานงานความร่วมมือกันทำงานระหว่างหน่วยภาครัฐและภาคเอกชนทุกหมู่เหล่า โดยเฉพาะประชาชนที่มีจิตอาสาเข้าร่วมในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ในชุมชนมีความสุขที่ยั่งยืนสนองพระราชนิทานรักษาสืบสาน ต่อยอดและกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยให้จิตอาสาสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนทุกฝ่ายตระหนักนะฮะและให้ความสำคัญในการรักษาความสะอาดสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้กับศาสนสถาน